Mazda Bt ห้าสิบ Pro นะครับ กุญแจรีโมทกดใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าเวลาเสียบกุญแจ บิด on นะครับ สังเกตนะครับ เลขกิโล ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็บิดสตาร์ทเงียบนะครับ เดี๋ยวจะทำการแก้ไขให้ลูกค้าใหม่นะครับ คันนี้รื้อค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากมีสายไฟบางจุดนะครับ โดนหนูกัดขาดนะครับ กำลังทำการแก้ไขให้ลูกค้านะครับ แก้ไขระบบไฟเรียบร้อยนะครับ ประกอบรถเรียบร้อยนะครับ ระบบ อิมโม ก็สมบูรณ์นะครับ ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจ บิด on เลขกิโลขึ้นปกตินะครับ แล้วก็ไฟรูปรถสีแดงก็ดับลงนะครับ สตาร์ทได้เลยครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Mazda บี ที Pro หรือ Ford Ranger นะครับ มีปัญหาสตาร์ทเงียบ ไฟกุญแจ สีแดงกระพริบเลขกิโลหาย เฟืองสีเหลืองขึ้นนะครับ สตาร์ทเงียบนะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่ถึงบ้านนะครับ